เริ่มแล้ว
สลามุอะลัยกุมค่ะทุกค
สลัดดัง
น
ดังดัง
วันนี้น้องโรลินจะมาทำเรื่อง ไฟ
วันนี้
ไฟ
นั่นนั่นคืออะไรคะ
ไฟ ไฟ ไฟไม่อยากจะบอก
อ่ามันจะบอกก็ได้
ไฟ
คือวันนี้เป็นคลิปที่ภาคต่อที่เราอืมไปมัสยิดที่เราไปออกบวชวันอีดนะคะวันอีดของอิสลามหรือวันอารีรายอค่ะทุกคน
ผ่านไปแล้วใช่เหรอ
ออกกันไปตั้งแต่ ออกกันไปตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็
ม้ามันผ่านไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ ก็ใช่ผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้แหละลูกทีนี้อืมไม่ทุกคนก็ไม่ได้กินอะไรกันไปมาก็รู้ว่าเพราะเราก็ไม่ได้ถือบวชแล้วมาก็กินน้ำไปแล้วมาก็ปิ้งขนมปังให้น้องนูรีนไปตอนเช้าขนมปังใส่แยมแล้วก็ปิ้งเป็นร้อนๆไปอะค่ะน้องลีนก็เป็นคนเดียวที่ได้กินขนมปังได้กินน้ำได้กินอะไรไปตอนเช้าแล้วก็เราก็ไปกดไอ้นั่นกัน กดน้ำกดน้ำที่ตู้เต่ากันใช่ไหมลูกกดน้ำตู้เต่า กดโดนตินมาแก้วหนึ่งมาก็จดจาจาจาเขียวมันฉะมาแก้วหนึ่ง
มาแล้วทำไมไม่เอาแบ็คซี่เองด้วยน้องก็เห็นแบ็คซี่มี
ตู้เต่าก็ไม่มีเป๊ปซี่อะค่ะ
น้องนูรีนเห็น
อ๋อเหรอแล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็ตอนเช้าเจ็ดโมง
แล้วก็น้องกำลังจะกดจำมาม่ามันกดเร็วอ่ะน้องลินก็เลยกดไม่ทันน่ะ
อ๋อนี่ไงมันจะเล่าให้ฟังแล้วเราก็เลยไปที่มัสยิดแล้วก็ไปทำละหมาดทำละหมาดพิเศษนี่แหละค่ะแล้วก็ใช้เวลาในการทำตอนที่ทำเราก็ไปแต่เจ็ดโมงเช้าเขารู้ก็พร้อมกันแล้วก็ทุกคนก็ทำกันจนเสร็จก็ไป
ถือว่าดีค่ะเดือดฟ้วเลย
นี่ไงมันจะละจูก็ ทำเริ่มทำกันที่ประมาณตู่ที่เก้าโมงละหมาดนู่นนี่นั่นเสร็จก็
เนี่ยนึกว่าที่ขัดหัวฟ้ว โอ้ที่ขัดหัวฟ้ว ไปอ่ะไอ้ที่เป็นที่ขัดเข้านะ
ประมาณเก้าโมงครึ่ง
มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหเหมือนที่ขัดห้องน้ำเลย
แล้วนั่งก่อดูอาอยู่ในมัสยิดแล้วก็
โอ้โหไงอะค่ะมันชัดๆเลย
มาก็รอคนที่มัสยิดออกหมดค่ะทุกคนรอรอนะแล้วเนี่ยมา มาก็รอคนในมัสยิดออกหมดเลยออกหมดทุกอย่างแล้วเราก็ไปถ่ายรูปทำถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอกันค่ะถ่ายวิดีโออะไรเสร็จ แล้วก็คนก็ออกเราก็เลยเดินออกมา เดินออกมาว่าจะไปหาซื้อ ประมาณตอนนั้นนะน้องลินประมาณสิบโมงครึ่งแล้วนะเราออกมาจากมัสยิดอ่ะแล้วรถในมัสยิดก็เป็นร้อยคนเยอะมาก เยอะมากมาย
แท็กซี่ก็มีใช่ไหม
แท็กซี่ก็ไม่มีสิที่เราเดินเราก็เดินเดินกันออกมาทีนี้มาก็เลยบอกว่าชุบแป๊ะชุบแป๊ะไปหาร้านอาหารซิแถวนี้มันมีร้านอาหารแถวไหนบ้างไหมเราจะแวะซื้อกินร้านอาหารก่อนเพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วตื่นขึ้นมายังไม่มีใครกินได้กินน้ำกันไปคนละแก้วน้ำเปล่าน้ำอะไรพวกเนี้ย ตอนจะไปกลับรถแล้วก็โทรตามร้านอาหารแถวมุสลิมอิสลามแถวแถวที่วันนนท์เนี่ยค่ะ ก็วันอารีระยอร้านก็ก็ปิดหมดเลยค่ะทุกคน ทีนี้ก็เลยเออโอเคโอเคกลับรถกลับบ้านก็ได้ ไปหาซื้อเอาแถวที่บ้านกินละกันเพราะมันหิวอยู่กันมากเลยมะจุมิแล้วก็จุแปะแล้วน้องนูรินใช่ไหม
น้องวันนี้ไม่หิว
น้องลินกินไปน้องลินอ่ะกินในนั้นไปแล้วไงดูขนมขนมปังอ่ะน้องลินกินขนมปังไปแล้วอ่ะลูก
อะไรอ่ะ ก็น้องนี่ไม่หิวอะไรทั้งนั้นน้องหิวนะ
อ๋อเนาะแล้วทีนี้ก็เลยโอเคโอเคแวะกลับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปก่อนแล้วมาก็จะไปแท็กซี่กันใช่ไหม ทีนี้ข้างในรออยู่ข้างในมันก็ไม่มีแท็กซี่เราก็เลยเดินออกมาเรื่อยๆเดินมาครึ่งปากทางแล้วอ่ะจะเกิดจากถนนติวานนท์เส้นเลี่ยงเมืองแล้วอ่ะ เดินเดินเดินมาไกลมากรถก็ไม่มีแล้วก็ เส้นตรงนั้นอ่ะรถมันก็ติดมากเพราะรถออกจากมัสยิดอ่ะโอ้เยอะมากเกือบเป็นร้อยคันเลย แล้วมายืนคอยอยู่ยืนคอยรถอยู่ตรงนั้นอ่ะ จะสิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะสิบเอ็ดโมงโอ้ยร้อนเปรี้ยงๆเลยเมื่อวานอากาศก็ร้อนน่าจะห้าสิบองศาค่ะ เพราะวันก่อนห้าสิบสี่เมื่อวานก็ใกล้เคียงกันอุณหภูมินี่ร้อนเปรี้ยงๆแล้วทีนี้รอนานมากแล้วรถแท็กซี่ก็มาคันหนึ่งเราก็เลยขึ้นรถแท็กซี่แล้วบอกว่าแท็กซี่ไปแล้วค่ะถนนเลี่ยงเมืองกลับบ้านเลี้ยวขวา ไปเลี่ยงเมืองแล้วก็วนเข้าไปติวานนท์แล้วก็เข้าไปทางโรงเรียนอัมพรไพศาล แท็กซี่กลับมาประมาณแปดสิบบาทมาก็ลงที่หน้าเซเว่นหน้าหมู่บ้านตรงหมู่บ้านศรีวลีตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็บอกมาก็มาเอามอไซค์หลังจากนั้นมาก็เลยมาเอามอไซค์ซื้อของที่ ดี ไอ วาย กับชูมี่ก่อนมาก็จะไปสั่งซื้อไก่ที่เมื่อกี้เนี่ยทุกคน
มามา น้ำ ดี เอ วาย ใช่ไหมน้องเห็นดีมาม่ายืนดีที่เผ็ดที่โลกด้วย
เหรอ นั่นแหละมาก็เลยให้น้องลินกับชูมี่ไปสั่งไปซื้อของ ดี ไอ วาย เพราะมันมีแอร์เย็นๆอยู่แล้วมาก็ไปซื้อไก่ไปซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีกับส้มตำมาส้มตำมาสามอย่างสามร้อยไก่หนึ่งตัวข้าวเหนียวสองห่อ แล้วกลับมาถือแล้วก็มาก็ไปสั่งส้มตำแล้วก็กลับรถกลับมาที่บ้าน ทีนี้จูมี่บอกว่ามันน้อยไปหรือเปล่าข้าวเหนียวสองห่อขนมจีนหนึ่งถุงเนี่ย ไก่หนึ่งตัว คงจะกินไม่อิ่มเพราะความหิวหิวมาก <laughs> หิวมาก บอกว่ากลัวจะกินไม่อิ่ม ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่อิ่มเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปหาอะไรมาเพิ่มให้แกกินเองเพราะความที่หิวนั่งกินไปกินมาสรุปว่าข้าวเหนียว บอกว่าแม่นางจูมี่บอกว่ากินไปกินได้ไปครึ่งห่อเพราะข้าวเหนียวห่อใหญ่มากมาก็กินได้ไปครึ่งห่อมาสองคนน้องลินใช่ไหม สองคนกินกันสองคน
มันมาตอบมันต่อยังไงอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมาทำให้เลยก็กินกันสองคนกินกันกินกันกินกันไม่หมด
อะไรค่ะ
สรุปว่าข้าวเหนียวที่ได้ไปที่ได้มาสองห่อน่ะกินไม่หมดตั้งสองห่อว่าเหมือนอะไรนะกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เพราะความหิวการที่หิวน่ะ ของที่ซื้อมาเยอะ
น้องนี่หายหิวแล้วเพราะว่าน้องหายร้อนด้วย
เออก็กินก็ซื้อมาก็กินก็คิดว่ามันจะไม่อิ่มแต่สุดท้ายของทุกอย่างก็เหลือส้มตำก็เหลือข้าวเหนียวก็เหลือสองอย่างห่อห่อละครึ่ง
โอ้โอ้ย
ไก่ก็เหลือซื้อไก่มาตัวนึง อันนี้ค่ะคือเล่าความให้ทุกคน
มันเหลือก็เลยเอาไปกิน ก็เลยเอากินต่อ
ใช่มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะว่าการที่เราซื้ออะไรมาในช่วงขณะที่เราหิวแล้วเราก็คิดว่ามันไม่พอนะ
มันเหลือแล้วมัน
เราก็ซื้อมาเยอะเราการที่พอซื้อมาเยอะเราก็ยังคิดว่าเราไม่อิ่มอีก เนี่ยค่ะพอกินอะไรกันอิ่มปุ๊บมาก็เลย มีมีอันนี้ อันนี้เครื่องอะไรลูกเครื่องเครื่องปิ้งขนมปัง
ค่ะ
เราไม่ได้สั่งกันมาใช่ไหมเครื่องปิ้งขนมปังเนี่ย เอ๊ะมีใครสั่งมาให้มีพัสดุไปรษณีย์
ไม่ใช่ก็เอาเมื่อก็เมื่อวันก่อนจำไม่ได้เหรอที่เป็นแบบห้องดูดฝุ่นแล้วออกมานึกว่าที่แบบทำขนมปังอะ
ใช่ ก็นี่ไงเรามาไม่ได้สั่ง Shopee หรือ Lazada มาใช่ไหม
ค่ะ
มาก็บอกน้องลินมีเครื่อง มีใครมาส่งเครื่องอะไรเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเครื่องปิ้งขนมปังสั่งมาจากไหนอยู่ๆก็ในกล่องที่ฉันวางของฉันวางพัสดุที่ที่ฉัน มีของมาส่งมีของมาส่งเฮ้ยเราไปดูที่เขียนชื่ออ๋อชื่อจะชื่อว่าใครสลันอะไร
พลันกร
นามสกุลอะไร
นามสกุลแฝงวิไล
อ๋อแสดงว่าใครเป็นคนสั่งมาเนี่ย
บัตเทอร์
เฮ้ย งั้นเรามาลองทำขนมปังกินกัน
มัตตาหนุ่มสั่งมาให้เหรอ
ใช่ใช่
คุณลุงตาหนุ่มเขา
ใช่คุณลุงใคร
คุณลุงตาหนุ่มพ่อน้องอลีนเอง
อ๋อเป็นคนสั่งมาใช่ไหมโอ้ตื่นเต้นใหญ่เลยพอดีมีขนมปังอยู่ในตู้เย็นขนมปังที่แยมก็มีขนมปังก็มี
ว้าวแล้วว่าเธอสั่งมาให้เหรอ
มาลองทำกันดูสิลอง
นึกว่าเราสั่งเอง
ใช่ใช่ <laughs> ลองทำกันดูสิ
พ่อสั่งมาให้
เนี่ย มาสิมาตรงนี้
สั่งมาได้ไง
เนี่ยพอลองทำมาโอ้ยมันหอม หอมมากใช่ไหมมันปิ้งออกมาแล้วมันจะหอมมาก เออ น้องลินก็เลยกินกินหมดเลยค่ะทุกคนกินหมดเลย กินกินอะไรแต่นางอ่ะไม่กินอะไรรู้ไหมคะ นางอ่ะกินหมด แต่ไม่กินริมขอบริมขอบมันเป็นอะไรทำไมถึงไม่กินล่ะคะ
มันไม่อร่อย
มาต้องตรงนี้ เร็วๆมันนางบอกว่าไม่อร่อยแต่ริมขอบมากก็ชอบจะยิ่งขอบยิ่งขอบมันยิ่ง เป็นอะไรนะ ไม่ไหม้นะมันจะมีกลิ่นไม่ไหม้ของขนมปังอ่ะมาว่ามันอร่อยนะคะทุกคน อร่อยมากด้วยเนี่ยเนี่ยก็เลยมาเอามาให้ทุกคนได้ดูกันเออก็ได้มีของมาให้กินนะก็เลยทำให้นางกินไปจะทำให้นางนางกินไปสองวันแล้วล่ะ อร่อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน YouTube เข้าไปดูในวิธีการทำขนมปังแล้วก็เครื่องปิ้งแบบนี้เอาอะไรทำอะไรได้บ้างทำแบบไหนได้บ้าง
เรานะคะ
ใช่ใช่ได้ทำแบบไหนได้บ้างค่ะนี่ไก่ย่างที่ซื้อมาให้ทุกคนได้ดูนี่แหละตัวหนึ่งอะค่ะตัวหนึ่งร้อยร้อยหกสิบบาท แล้วคิวก็ยาวมากตอนที่ไปซื้อไก่ย่างนะทุกคน คิวอะยาวเกือบชั่วโมงเพราะความหิวนั่นแหละ
เฮ้ย
ก็เลย
แล้วมันยิ้มตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เลยสั่งมาคิดว่าจะไม่อิ่มกันอ่ะ
อุ้ยอยากได้ตรงนี้อยากได้ตรงนี้กด
ค่ะ อันนี้ที่รูปที่ให้ดูคือห่วงยางสีชมพูมาก็ซื้อห่วงยางมา มาก็คิดว่าห่วงยางนั้นจะเล็ก แต่ซื้อมามันกลายเป็นห่วงยางนี่ใหญ่เวอร์วางยักษ์น้องเข้าไปแบบว่าตัวหลุดลงไปในนั้นเลย ก็คือถ้านอนขวางอะได้มาค่ะ มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสนุกสนุกมาฝากทุกคนค่ะ รักนะทุกคน มาบุยบุยคนมา
บุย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 
เนี่ยมันหกลูก รักนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการวิดีโอวิดีโอคลิปของเรา เอาบุยบุยแล้วเร็วๆ
นะคะบุยบุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย